RSV ไวรัสร้ายต้องระวัง ช่วงนี้หลายบ้านอาจได้ยินข่าวน้องวัย 5 เดือนที่ป่วยหนักจนเสียชีวิตจากเชื้อโรค RSV ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องวัย 5 เดือนด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่สะเทือนใจคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจริง ๆ และขอสรุปข้อมูลสำคัญให้เข้าใจง่ายๆ แต่ครบถ้วน พร้อมแนวทางป้องกัน RSV เป็นเชื้อไวรัสที่ติดเชื้อทางเดินหายใจ พบได้บ่อยในเด็กเล็ก สามารถทำให้หลอดลมฝอยอักเสบซึ่งเป็นภาวะที่อันตราย แล้วทำไมบางครั้งถึงตรวจไม่เจอ ตรวจวันแรกอาจไม่เจอ เพราะปริมาณเชื้อยังน้อย ต้องรอประมาณ 2-3 วัน และเจาะเลือดก็ไม่เจอ เพราะ RSV ไม่ได้อยู่ในกระแสเลือดสำหรับสัญญาณอันตรายที่ต้องรีบไปโรงพยาบาล 1. ถ้าลูกมีหายใจเร็ว หอบ มีเสียงวีด 2. น้องมือเท้าเขียว ริมฝีปากเขียวม่วง 3. มีอาการขาดน้ำ กินได้น้อย ซึม ปากแห้ง หัวใจเต้นเร็ว อาการพวกนี้นะคะ คือสัญญาณอันตรายที่ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล โดยเฉพาะช่วงวันที่ 3 ถึง 5 มักจะอันตรายที่สุดสำหรับแนวทางการป้องกันนะ 1. เลี่ยงที่แออัดเท่ากับกันเชื้อแล้วครึ่งหนึ่ง การพาลูกไปห้างไปตลาด ไปโรงเรียนอนุบาลที่แออัดเสี่ยงติด RSV มากที่สุด ถ้าเราจำเป็นต้องไป ก็ให้ใส่หน้ากาก และการกลับบ้านเราล้างมือก็คือช่วยได้มากๆ 2. ล้างมือก่อนแตะลูกกันเชื้อได้มากๆจริง ๆ ค่ะ RSV อยู่บนมือ บนของเล่น บนโต๊ะได้นานหลายชั่วโมง 3. งดหอมแก้มและปาก เด็กติดเชื้อ RSV จากน้ำลายผู้ใหญ่บ่อยมาก โดยเฉพาะญาติพี่ๆที่อยากเล่นกับเด็กตัวเล็กๆ หากมีอาการสามารถซื้อชุดตรวจน้ำมูกมาตรวจเบื้องต้นได้ แต่จะไม่แม่นยำเท่าตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ